สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อย ที่พามาเบิ่งการกองเฟืองแบบสมัยโบราณครับ สมัยซุมื้อนี่มีการอัดก้อนครับ เฟืองซุมื้อนี่อัดก้อนแล้วก็ขนไปใส่ ไว้ใต้หลังคานะพี่น้อง กันฝนเปียก ก็มีการเพิ่มต้นทุนแต่ว่าง่ายต่อการใส่ง่ายต่อการเวลาเอาให้งัวให้หยังกินนะครับ แต่นี่คือการกองเฟืองแบบโบราณครับ แบบดั้งเดิมนะพี่น้อง ใส่หลักเสาต้นเดียวครับ บ่มีหลังคาบ่มีหยังมุงนะ แล้วก็เฮ็ด หัวแหลมๆเป็นจอมขึ้นนะครับ พี่น้องมันก็สิได้เวลาฝนตกใส่มันก็สิไหลออกข้างหมดครับ ภายในบ่มีเปียกพี่น้อง อยู่ได้หมดปีครับ เหยียบแน่นๆ กอง อาทิตย์หนึ่งก็บ่บ่เต็มครับ เพราะว่าเหยียบลงเรื่อยนะพี่น้อง อ่ะใส่เท่าละน้อยๆ ใส่เท่าละน้อยๆแล้วก็ย่างเหยียบลงไปเรื่อยเหยียบลงไปเรื่อย มันก็สิแน่นนะครับ พี่น้องนี่คือการ กองแบบ ดั้งเดิมครับ แบบสมัยเก่าเฮา นี่ สมัยซุมื้อนี่เฟืองก้อนนั่นฝนตกใส่ เน่าได้พี่น้อง น้ำมันสิซึมเข้าไปข้างในบัดนี้ภายในมันก็สิเปียกบัดนี้มันก็สิเน่า แต่ถ้าแบบนี้บ่ ฝนตกนี่ไหลออกข้างหมดครับ นี่ มันบ่ซึมลงข้างล่างนะครับเทิงๆมันก็สิเฮ็ดแหลมๆขึ้นบาดนี้เฮ็ดคือกันกับไอ้จั่ว แหลมๆคือดอกเห็ดปวกนั่นล่ะ ฝนตกลงมันก็สิไหลออกข้างครับ นี่ อันนี้ก็เฟืองเพิ่นบ่ได้อัดก้อนครับ เพิ่นเอาไว้ให้ ควายเพิ่นเพิ่นกองไว้ครับ ต้อมๆกองไว้นะพี่น้อง ฝนตกฝนหยังใส่มันก็สิ ซึมไหลออกข้างคือกัน แบบนี้ก็บ่ค่อย เสียหายนะครับบ่เสียหาย แต่เฟืองก้อนแบบนั้นบ่ได้เลยแต่ได้อัดก้อนแล้วนั่นฝนตกซึมลงน่ะเข้าไปข้างในนั่นบ่เรียบร้อย นี่ครับนี่คือ วิถีชีวิต บ้านเฮาครับ วิถีชีวิต ชาวไร่ชาวนาครับ การเป็นอยู่ปรับ ไปตาม ยุคตามสมัยนะพี่น้อง เหมาะกับความ สะดวกสบาย หรือว่า ไอ้ตามอายุของเฮานั่นล่ะพี่น้อง ผู้ใดเฮ็ดไหวก็คือ ก็สิเฮ็ดแบบเก่าแบบดั้งเดิมประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับ ส่วนคนใดบ่ไหวหรือว่าอายุหลายขึ้น ก็สิใช้ เทคโนโลยี ใส่เงินทุนเข้ามาในการซอยในการทำนาซอยในการเฮ็ด ต่างๆนะครับ นี่ อันนี้ หน้าเพิ่นยังไหวครับ เพิ่นยังสามารถที่สิ แบกเฟืองมากองได้นะครับ ส่วนปู่กับย่านี่คือ เพิ่นอายุหลายแล้วครับ และที่สำคัญก็คือว่า อัด ก็แล้วเร็ว แล้วก็ เก็บก็ง่ายเวลาเอาไปให้งัวให้ควายก็แบกไปทีละก้อนจังซี่นะครับ แต่ถ้าแบบนี้ เวลาเอาไปให้งัวให้ควายก็ดึงข้างล่างนะพี่น้องนี่เห็นบ่ ดึงข้างล่างปึ๊บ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  บัดนี้พอแต่ดึงไปเรื่อยๆข้างล่างมันก็สิเป็น จอยเข้าไปนะจอยเข้าไปจอยเข้าไปแต่ว่าเทิงๆก็ยังเป็นหมวกนะคล้ายๆเป็นลมนั่นแหละคือกันกับกองเฟืองกลางลมนะครับ ต้อง อัดแน่นอีหลีเลยพี่น้องอัดเหยียบจนว่าสิดึงบ่ออกพุ่นในเวลาเอาให้งัวให้ควายดึงจนว่าเลย ลมพัดมาก็บ่ติง แต่ถ้าอัดบ่แน่นเหยียบบ่แน่นนี่ลมพัดก็เซ่เลยครับกองเฟืองนี่ บ่แม่นว่าผู้ใดผู้หนึ่งก็เฮ็ดได้เลยครับ มันต้องมีหลัก การขัดสูงสุดเด้ในการกองเฟืองแบบสมัยเก่าเฮานะครับ เป็นเทคโนโลยีแบบ ภูมิปัญญาชาวบ้าน <coughs> นี่กล้วย ฝั่งนี้ก็มีสองเครือ กล้วยงามๆครับ นี่ปะนางว่าเสียไปจ้ำเกลือไปผงกิน ปักเกลือว่าสัน เพิ่นเก็บหน่วยดิบไปว่าเสียไปจ้ำเกลือไปผงกินเพิ่นว่าเพิ่นบ่ฮู้ว่ามันเป็นคือบักอีหยังนะ เพิ่นบ่ฮู้ว่าบักอีหยัง ก็เลยว่ากินได้ก็เลยว่า ทายพยาธิว่า <laughs> ขาพยาธิ หน่วยดิบ บักเกลือดิบครับ ตำ กินน้ำมันขาพยาธิครับสมัยแต่กี้เคยกินอยู่ได้เทื่อหนึ่งเพราะว่าสมัยน้อยๆจ้อยจ้อยเลยตัวซ้ำแขนดิพี่น้อง ตัวน้อยๆซ้ำแขนจนเขาว่าโอ้ยมันสิใหญ่บ่ล่ะบักนี้เขาว่า เขาว่าแม่นมันสิตายถิ่มมันบ่ใหญ่มันขาดสารอาหารนะครับสมัยน้อยๆ ผู้เฒ่าว่าโอ้ยมันเป็นพยาธิหลายโพดพุ่นนะ เอาบักเกลือดิบมาตำให้กินสมัยแต่กี้ เพิ่นให้กินหยังก็กินตัวเนาะ ผู้เฒ่าพากินไหม พูดไอโดแล่นไปหยังไรโด ไอโดไปหยังละคู่สา ไอโดเอ้ย กิ้วกิ้ว ไอโด กิ้ว มาแล้ว <laughs> มาแล้ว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 ไอโดมาแล้ว ไอโด โอ้ ลุงเดียไปได้หยังมาแล้วนะ พี่น้อง ลุงเดียไปได้หยังมาแล้ว ลากรถหยังมานั่นผู้เดียวดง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 มานั่น นี่ <laughs> มาแล้วครับมาแล้ว คือถ่ายคลิปแบบนี้นี่ก็สิมี ไอ้ เอฟ ซี ที่จ้องสิจับผิดอยู่เด้พี่น้อง จ้องสิจับผิดแบบใดว่าติจ้องสิจับผิดว่า บางคลิปนะเห็นผู้นี้เฮ็ด อีกผู้หนึ่งคือบ่เฮ็ดจังซี่นะบางคลิปเห็นผู้นี้เฮ็ดอีกผู้หนึ่งคือบ่เฮ็ดจังซี่นะ นี่คือเพิ่นสิจ้องจับว่าเป็นหยังคือบ่ซอยกันเป็นหยังคือบ่ซอยเขาเป็นหยังคือบ่เฮ็ดซอยกันจังซั่นจังซี่นะคือ กะ คือว่า เฮาอยู่กันหลายคนครับพี่น้อง เฮาอยู่กันหลายคนแล้วก็เฮาอยู่แบบมียูทูบเบอร์หลายช่องนะเปิด YouTube กันหลายช่อง ก็เลยคิดเว้าเว้ากันว่า อันใดที่สามารถ เฮ็ดได้คนเดียวก็เฮ็ด แล้วก็เฮ็ดแล้วก็ถ่ายคลิปเอานะครับมันก็ถ้าเกิดว่าเฮาไปเฮ็ดกันหลายคนในเรื่องที่ มันสามารถเฮ็ดคนเดียวได้ก็ จักสิถ่ายช่องไผจักผู้ใดสิถ่ายแม่นบ่แล้วบัดนี้ถ้าเกิดว่าบ่าวโทนถ่ายช่องอื่นเขาก็สิ คือกันกับ ยอดวิวเขาบ่ขึ้นน่ะ ก็ให้เพิ่นเฮ็ดแล้วให้เพิ่นถ่ายคลิปเอานะให้ป้านางเฮ็ดให้ลุงเดียถ่ายให้ลุงเดียเฮ็ดให้ป้านางถ่ายจังซี่นะครับสลับ ไปซอยกันเฮ็ดซอยกันถ่ายนะครับแบ่งๆกันนะครับแบ่งหน้าที่กันแบ่ง การถ่ายคลิป เรื่องราวต่างๆของคนดีถ้าบ่าวโทนสิไปนำถ่ายทุกทุกช่องหรือว่านำเฮ็ดทุกเรื่อง มันก็สิแบบว่าคนอื่นบ่มีโอกาสได้ถ่ายหรือว่าบ่มีโอกาสได้ยอดวิวบ่มีรายได้จังซี่นะครับก็แบ่งๆกันเป็นการพูดคุยตกลงกันไว้นะครับ ก็ขอบคุณที่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ให้ความสนใจ เรื่องเล็กๆน้อยๆแบบนี้ก็ ให้ไอ้ ความคิดเห็นนะครับถือว่า ยังสนใจทีมงานหลังบ้านเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณทุกกำลังใจครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจเด้อครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ